ไอ้ลูกนี้ น้ำจีบนิดๆนึงแต่ถ้าถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าไม่ไม่ไม่จีบมากก็ไม่เป็นไรครับ อันนี้มีสองรุ่นสองสเต็ป อ่าเล็ก เล็กกับโตอันนี้บานบานห่างกันนิดหน่อย นี่ครับ ยกไหล่ดีแต่ป้อมไปนิดนึงก็ใส่ปุ๋ยสูตรเสมอยืดเอาครับ แล้วก็นี่คือ รุ่นรุ่นเล็ก เป็ด จะจะสลัดกันแบบนี้นะครับสลัดเองก็ถ้าเกิดว่านั้นเราก็เด็ดเอา นี่ครับ ไม่ยากครับทุเรียนดูว่า หนาม เอ่อน้ำขาดน้ำเกินไงก็ดูก็หางแย้หางหางก้านของทุเรียนจะไม่กาจนเกินไป แล้วก็สีแบบนี้ถ้าเกิดว่ามีเป็ดเยอะงอนๆมากแสดงว่าน้ำเกิน ครับวิธีดูดูไม่ยากครับแล้วก็สีลูกเล็ก ถ้าลูกเล็กน้ำแดงจน ถ้าลูกเล็กหนามมันแดงมากไปก็แสดงว่าน้ำ น้ำน้อย ผมใช้วิธีสังเกตอยู่ตลอดครับเพราะว่า ทำทุเรียนนี่จะต้องอยู่กับสวนตลอด จะไปเที่ยวที่อื่นไม่ได้ พอเช้าต้องเข้าแล้ว เข้าเข้าบ่ายเข้า ครับ ดูต้นอื่นตัวนี้ดู นี่ครับ ดูต้นนี้ครับเป็นต้นที่ว่ามิดนะข้างบนก็ เยอะครับผมเอาไว้เยอะ ซูมหน่อย อ่าครับเต็มเลยครับ ทั้งสวนผมจะไว้หมดเลยครับทุกต้นเก็บไว้แบบแบบนี้คือไว้เยอะถึงเวลาแต่งเอา เดี๋ยวมาดูต้นนี้ ข้างบนนู่นก็มีครับมี มีสองรุ่นเหมือนกันต้นนี้ อันนั้นติดเป็นพวงเลยครับนี่ รุ่นไข่นกกระทาติดเป็นพวงเลย อันนี้ทรงทรงนี้ทรงแก้ขัด ถ้าเวลาไม่ติดก็ต้องเอานะครับ แต่นี้ผมผมก็ตัดเหลือลูกเดียวเพราะกิ่งมันเล็ก กิ่งแค่โป้งมือเอง อันนี้ก็ถือว่าเอาได้ นี่ ครับก็ประมาณนี้ครับ มาดูมาดูชุดนี้ ผลอ่อนชุดนี้ นี่ครับ คือถ้าได้ผลสวยๆแบบนี้คือการให้น้ำมาเสมอไม่มากไม่น้อยจนเกินไปถึงได้สวยแบบนี้นี่ครับ และไอ้ที่มันเป็ดสลัดสลัดเอง นี่ ถึงไม่สลัดเองบางทีเราก็ต้องแกะ ตัดมันบางทีเราก็ต้องให้มันออก เพราะว่ามันอยู่มันก็ทวงปุ๋ย นี่ครับ สวย นะครับดูตัวอื่นกันต่อ
ท่านผู้ชมครับ มาดูผลงาน หรือว่าผลการใช้ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง หรือโปรตีนอะมิโน สิบเก้า ชนิดที่มีงานวิจัยผลิตโดยบริษัทอิมมูนซินยี มีงานวิจัยของดรกร Sukkasem นะครับ ดรกร Sukkasem ครับ ก็มารายงานให้ท่านเห็นกับตาว่ามีผลอย่างไรกับทุเรียน ทุเรียนดกมากครับ ท่านผู้ชมครับ ที่ผ่านมา สิบแปด ปี ทุกสวนเลย ถ้าไม่ได้ใช้จะไม่ค่อยดก ผลผลิตหรืออาคุณภาพไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่หลังจากใช้โปรตีนอะมิโน อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง แทบทุกสวนที่ใช้นะครับ ไม่ว่าที่จันทบุรี ระยอง ตราด ชุมพร สุราษฎร์นะครับ และมีอีกหลายจังหวัดนะครับ ที่ปลูกทุเรียนกระจายไปทั่วประเทศใช้มาอย่างยาวนาน บางสวน สิบ ปีนะครับ เป็นอย่างต่ำนะครับ โปรตีนอะมิโน อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ไม่ได้วางในท้องตลาดเท่าไหร่ แต่มีผู้ติดต่อติดตาม ดรกร Sukkasem นะครับ ในเพจ ดรกร Sukkasem หรือ ไอ ดี ไลน์ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง อาร์ เล็ก ดี เล็ก นะครับ ท่านผู้ชมครับ นี่นะครับ ที่ถ่ายมาให้เห็นนี้ก็คืออาการถ่ายของลุงวีระนะครับ ในการทำงาน ผมขออนุญาตนะครับ นำภาพที่ใช้โปรตีนอะมิโน อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง บางครั้งต้องใส่ยาฆ่าแมลงลงไปบ้างนะครับ ฉีดโปรตีนอะมิโน อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง นะครับท่านผู้ชมครับ ทุกเจ็ดวัน ลุงวีระใช้หนึ่งขวดนะครับ ต่อน้ำพันลิตรนะครับ ฉีดพ่น แต่ถ้าฉีดบ่อยๆก็จะลดอัตราลงมาให้เหมาะสมนะครับ ก็ประมาณ สิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร และ ห้า ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ก็ได้ผลแล้วนะครับ ดกมากนะครับท่านผู้ชม วิธีการที่ทำมานี้ทำมาไม่ต่ำกว่า หก ปี ลุงวีระเพิ่งได้รับผลผลิตเต็มๆก็ปีนี้นะครับ ปีก่อนๆก็เป็นการฝึกออกลูกนะครับ ลุงวีระใช้มาตั้งแต่อายุทุเรียนหนึ่งปีนะครับ สองปี แกเริ่มใช้มาประจำเลย และแนะนำให้ทุกท่านได้ใช้นะครับ โปรตีนอะมิโน อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง นะครับ มีความสำคัญอย่างไรนะครับ ชาวสวนเป็นที่รู้จักกันดีนะครับ ช่วยส่งเสริมในการออกดอกเด่นเลยนะครับ อันนี้และช่วยให้พืชปรุงอาหารได้ดี สังเคราะห์แสงได้ดี ดูดซึมอาหารได้ครบถ้วน พูดง่ายๆ ทุเรียนไม่ขาดธาตุอาหารนะครับ ทำให้ใบอ่อนแก่เร็วนะครับ ในการใช้นะครับ โปรตีนอะมิโน อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง หยอดโคน หรือฉีดพ่นที่โคนนะครับ หยอดโคนก็ประมาณ ห้า ซีซี ต่อหนึ่งต้นนะครับ ทุกสิบวัน และมีการฉีดพ่น สิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ทุกเจ็ดวัน ร่วมกับสารใดๆก็ได้นะครับ ใน ในการใช้เพื่อให้ทุเรียนได้รับธาตุอาหารได้เยอะและเขาเรียกว่าป้องกันกำจัดโรครากเน่าโคนเน่านะครับ พืชกินอาหารเหมือนเราดื่มน้ำเกลือแร่นะครับ โดยมีรากเป็นหลักและมีใบเป็นเป็นรองนะครับ ส่วนสารเสริมอย่างกรดอะมิโนก็คือช้อนนั่นเองที่ช่วยตักอาหารส่งเข้าปากให้ไวและมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ บทบาทของกรดอะมิโนนะครับ ช่วยในการเพิ่มการแลกเปลี่ยนประจุบวก Cation Exchange นะครับ และกรดอะมิโนนั้นสำคัญมากครับ มีทำหน้าที่เป็นตัวล้อมหรือเป็นสารอาหารที่มีประจุบวก เช่นสังกะสี เหล็ก แคลเซียม ไม่ให้ถูกตรึงนะครับ ในดินทำให้พืชดูดซึมได้ทั้งหมดเลยนะครับ พืชไม่ขาดธาตุอาหารนะครับ ไนโตรเจนนะครับก็จะ แตกตัวพอเหมาะนะครับเพื่อนำไปสร้าง โปรตีนเร่งการเจริญเติบโตได้ทันทีเห็นไหมครับ
ใช้โปรตีนอะมิโน อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ตัวเดียว ต้นไม้จะโตไหมต้นไม้จะเขียวไหมต้นทุเรียน จะได้ผลไหมมีแมลงมากัดมีโรคมาทำลายไหมนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมใช้ โปรตีนอะมิโน อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง หยอดโคน ห้าซีซี ต่อต้น ทุกสิบวัน และมีการฉีดพ่นครับท่านผู้ชมครับ ถ้ามี แมลงเข้ามาเราก็จะฉีดพ่น ทุกเจ็ดวันนะครับ สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตร อาจจะใส่ น้ำยาล้างจานลงไป ร่วมด้วยนะครับสักช้อนหนึ่งนะครับ เพื่อให้น้ำยาล้างจาน ช่วยลด แมลงนะครับท่านผู้ชม โปรตีนอะมิโน อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ช่วยให้ใบมีภูมิต้านทาน นะครับ มีภูมิต้านทาน สูง นะครับ แมลงก็อาจจะมีกัดกินบ้างนะครับ เราปลูกทองหลางนะครับท่านผู้ชม วิธี ที่เรา เลือก ล่าสุด เราใช้ทองหลาง แซมหรือว่าปลูก ริม ขอบที่นะครับ เพื่อให้ทองหลาง ตรึง ไนโตรเจนนะครับ ช่วยนะครับ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง อย่างเดียวก็ จะทำให้ ขาดอินทรีย์วัตถุไปนะครับ เราจึงมีการปลูกทองหลางคู่เพื่อเป็นการศึกษาลดต้นทุนการผลิต เกษตรนะครับโดยมีสวนทุเรียนเป็นแปลงทดลองให้ท่านผู้ชมเห็นให้ท่านผู้ชมติดตาม ท่านผู้ชมได้ ติดตามดร.กร สุขเกษมมานะครับบางท่านติดตามมาหลายปีเลย ว่าวิธีล่าสุดที่ดีที่สุดคือ ทำแบบไหนในช่วง ทุเรียน เล็กกำลังเจริญเติบโตนะครับ ใช้โปรตีนเมโน อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง นะครับ เพียงตัวเดียวและมีการปลูกต้นทองหลางเสริมนะครับ อาจจะ รากทองหลางหรือใบทองหลางอาจจะ ช่วยได้นะครับ อีกทางหนึ่ง แนะนำโปรตีนอะมิโน อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ใช้ในต้นไม้ของท่านไม่ว่าพืชผักนะครับผักใช้ ห้าซีซี หรือ สามซีซี นะครับฉีดทุกสามวันนะครับ มะเขือเทศนี่ดกมาก ผัก กวางตุ้งไม่ต้องใช้ปุ๋ยใดๆเลยนะครับ ก็สามารถ ทำเป็น ไว้รับประทานเองนะครับ หรือทำเป็นการค้าก็ได้นะครับ ส่วนพืชอื่นๆนาข้าว ข้าวไม่กินปุ๋ยนะครับท่านผู้ชม แนะนำนะครับท่านผู้ชมครับ ถ้า นาข้าว นะครับ ข้าวไม่กินปุ๋ย เหลืองแดงนะครับใช้โปรตีนอะมิโน อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง สิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับฉีดพ่น จนกว่าจะหายนะครับทุก ห้าวัน เจ็ด วัน พอข้าวเจริญเติบโตได้ดี ท่านก็อาจจะฉีดทุก สิบห้า วันนะครับ สิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร หรือ หนึ่ง ขวดต่อน้ำ พัน ลิตร ฉีดพ่นเลยครับท่านผู้ชมครับ ใช้โดรนหรือว่าใช้เครื่องได้หมดเลยนะครับ นาข้าวนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ห้า เก้า สอง สี่ สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ห้า เก้า สอง สี่ สี่ นะครับ ไอ ดี ไลน์ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง อาร์ เล็ก ดี เล็ก นะครับท่านผู้ชมครับ ใช้โปรตีนอะมิโน อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ของคนไทยนะครับ เพื่อเป็นการประหยัด หรือว่าลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต และพืชปลอดภัย มูลค่าสูงนะครับ รายงานพิเศษนะครับจากดร.กรสุกเกษมนะครับ ที่อำเภอตรอน จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ หมู่ที่ห้านะครับ ส่วนนี้เป็นสวนทดลอง ดร.กรสุกเกษมนะครับทำ ทุเรียนนะครับยี่สิบสองไร่นะครับ สวัสดีครับ ฝรั่ง ไส้แดง ปลอดสารนะครับ หงเป่าสือ ออกดอกเต็มไปหมดเลยนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็เริ่มมีลูกแล้ว ใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ท่านผู้ชมแค่ตัวเดียวเอง ออกลูกมาเต็มเลยครับ ลูกเริ่ม ไม่ได้ห่อนะครับ เดี๋ยว ลองปล่อยดูนะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง เป็นงานวิจัย จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ของดร.กรสุกเกษมและคณะนะครับ เป็นสารสกัด จากผลิตภัณฑ์ผึ้ง เพื่อ ช่วยให้พืช ออกดอก ออกผล มีคุณภาพ ปลอดภัยนะครับเป็นทางเลือกหนึ่ง สำหรับการทำการเกษตร ใช้ได้ดีในสวนทุเรียนนะครับ ทุเรียนที่เป็นโรค
ไฟท็อป ฟิวซาเรียมนะครับยอดแห้งหรือว่ารากเน่าโคนเน่า ฟื้นฟูหมดนะครับหาย และ ที่สำคัญเก่ง ดกมากนะครับสำหรับการดูแลทุเรียนเล็ก นะครับท่านผู้ชม การดูแลทุเรียนเล็กก็ใช้ หยอดโคน ห้าซีซี ต่อต้น ทุกสิบวัน และมีการฉีดพ่นนะครับท่านผู้ชม สิบซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ทุเรียนเล็กของเราก็จะเจริญเติบโตได้ดีนะครับ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ใช้ได้ ตอบโจทย์นะครับ ในการบำบัดน้ำ ในการจัดสวนน้ำเหม็นน้ำ ไม่ใสนะครับ มีกลิ่น ใส่ลงไปนะครับ หนึ่งฝา ต่อ สิบวันนะครับในบ่อจัดสวน นะครับ ใช้ ฉีดพ่น พืชภายในบ้าน สนามหญ้า มะเขือเทศผัก ต่างๆ ได้หมดเลยครับท่านผู้ชม ตัวนี้จะเก่ง เรื่องการดก ให้ผลผลิต นะครับ เก่งตรงนี้ ปุ๋ยยาต่างๆรับประกันไม่ได้นะครับว่าพืชจะออกดอกหรือเปล่า แต่ โปรตีนอะมิโน อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง รับรอง ว่าออกดอก อย่างที่เห็นนะครับ ต้นฝรั่ง ออกดอกหลังน้ำท่วมนะครับท่านผู้ชม นี่คือต้นที่โทรมนะครับ โทรมจากน้ำท่วม เราฟื้นฟูเขาก็เริ่ม ให้ใบ ที่ไหนเป็นตาใบก็จะแตกตาใบ ที่ไหน เป็นตาดอกก็จะแตกตาดอกและติดลูกได้ดี มีโบรอนนะครับท่านผู้ชม ใน ผลิตภัณฑ์ผึ้งมีโบรอน มีสาร สำคัญ นะครับ สารอัลคาลอยด์ นะครับ ครบถ้วนเลย สำหรับ ไม้ทองหลาง ต่างๆก็เจริญเติบโต ได้ดี ช่วงนี้ ลูกค้าเยอะนะครับ ได้โทรเข้ามาใช้มา เก้าปีแล้วอาจารย์ มีโปรโมชั่นไหมนะครับ ลูกค้าใช้มาสิบปี สิบกว่าปีโทรมา เลยตัดสินใจนะครับท่านผู้ชม ช่วงรับหน้าร้อนแล้วก็เศรษฐกิจไม่ค่อยดี หนึ่งลังแถมหนึ่งลังไปเลยท่านผู้ชม หรือท่านซื้อไม่ ถึงลังก็ สองขวดแถมหนึ่งขวดนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ห้า เก้า
สองสี่สี่ ศูนย์แปดศูนย์แปดเก้าห้าเก้าสองสี่สี่ ไอ ดี ไลน์ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง R เล็ก D เล็ก ติดต่อเข้ามา ด่วนๆนะครับท่านผู้ชม หมดเขต สามสิบ เมษายน หกเก้า ดรกร สุขเกษม ดูแลเกษตรกร เป็นทางเลือกหนึ่งทางออกให้เกษตรกร สวัสดีครับ